สควอตยังไงไม่ให้ปวดเข่านะคะสำหรับคนที่ชอบปวดเข่านะคะ นี่เลยค่ะ ตัวช่วยของเราเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้นะคะ หาเก้าอี้นะคะ มาไว้ด้านหลังเวลาที่เราจะสควอตค่ะ เราจะได้รู้จังหวะด้วยว่าก่อนที่เราจะสควอตเนี่ยจังหวะนะคะท่าเตรียมของเราเนี่ยต้องถูกต้องนะคะช่องคลอดขมิบช่องคลอดแล้วก็เขมวท้องค่ะ ดันก้นไปด้านหลังค่ะ นะคะมาเตรียมเลยถ้าเตรียมขมิบ ขมิบ ช่องคลอดเขมวท้องแล้วก็ ดันไปกันด้านหลังเนี่ยเห็นไหมคะเหมือนเราจะนั่งเก้าอี้แต่เราไม่นั่งนะคะถ้าเตรียมเราต้องโอเค แล้วก็ถอยตูดไปหนึ่งสองสาม เข่าเราต้องไม่งอนะคะถ้าเข่าเข่าเรางอเรางอเมื่อไหร่เราจะเจ็บเข่าแล้วน้ำหนักจะไปที่เข่านะคะเข่าเราต้องไม่งอโอเคไหมกางออกอย่างสีขาขาเนี่ยนะคะ
เข่านะคะ
อืม ไม่หุบเข้าข้างในอย่างนี้นะคะ บ่หุบเข้ากันข้างในอย่างสี่ พอเวลานางก็สิส้นกันเข่าก็สิส้นกันนะคะท่านี้นะคะจะแบะออกอย่างสี่ค่ะพี่น้องขอสิแบะออกอย่างสี่แล้วแต่เจ้าสิเป็นจังสี่ก็ได้แต่หาบ่งอเข่าข้างในโอเคบอกค่ะ นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกขึ้นค่ะ หนึ่งสองสามเนี่ยฝึกพับสะโพกไปก่อน ถ้าเตรียมถูกต้องแล้วพับสะโพก แล้วเราจะไม่ปวดเข่า เหมือนเราจะนั่ง แต่เราไม่ได้เอาตูดลงไปทั้งหมด เหมือนเราจะนั่งแต่เราไม่นั่ง ลุกตัวขึ้น แล้วก็เข่าไม่งอ นะคะนี่คือ ตัวช่วยในการทำสควอตให้ถูกต้องก็คือเอาเก้าอี้มาลองเวลา